เราจะพูดในเรื่องของจุดเน้นในการดำเนินงานสำหรับหน่วยบริการนวัตกรรมในระบบหลักประกันสุขภาพนะคะ อย่างที่บอกตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะคะว่าการดำเนินงานของหน่วยนวัตกรรมหรือว่าคลินิกร้านยาเนี่ยเราอ้างอิงด้วยกัน 3 องค์ประกอบหลักๆนะคะคือเรื่องถ้าเป็นมาตรฐานวิชาชีพเนี่ยเราจะต้องเป็นไปตามพรบของสภาวิชาชีพนั้นๆนะคะ ส่วนเรื่องสถานบริการเอกชนเราก็ต้องเน้นย้ำตามพรบสถานพยาบาลเนาะสปช.จะดูตามนี้เลยนะคะส่วนถ้าในกรณีที่ท่านเข้ามาร่วมงานกับสวช.แล้วเนี่ยค่ะท่านต้องดูทั้งเรื่องของประกาศการจ่ายในแต่ละคลินิกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งในช่องทางของการตรวจสอบเนาะของสปช.อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่านอกจากที่เราให้ดูในเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆแล้วนะคะ เราก็ต้องมีการกำกับติดตามการดำเนินงานด้วยนะคะ การกำกับติดตามผ่านโปรแกรมต่างๆเนาะดูในเรื่องของมี high volume high cost ไหมมีการเข้ารับบริการที่ถี่เกินไปหรือไม่ และอีกช่องทางหนึ่งที่ณปัจจุบันเนี่ยเข้ามามากก็คือการร้องเรียนนะคะ ผ่านช่องทางไม่ว่าจะเป็น 1330 หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ทางเข้ามาที่สปช.เนาะ เราก็จะมีการดำเนินการนะในกรณีที่แบบนี้นะคะ เราจะมีการลงพื้นที่เยี่ยมหน่วยบริการนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันถ้าในกรณีที่มีข้อร้องเรียนมานะคะ มีข้อร้องเรียนมาที่ซ้ำๆคล้ายๆกัน เราจะมีการลงสอบ ผู้ร้องด้วยนะคะว่า มีการดำเนินการตามที่ให้ข้อมูลไว้อย่างไรนะคะ ในการลงพื้นที่เยี่ยมหน่วยบริการนะคะ เราจะเป็นไปตามประกาศของพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ 2545 ซึ่งมีการ ได้เป็นการแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ ลงไป ในบทบาทอำนาจเนี่ยค่ะ เราก็จะไปในเรื่องของการสอบถามข้อเท็จจริง ตรวจสอบเอกสารหลักฐานนะคะ สามารถถ่ายสำเนาถ่ายภาพนำเอกสารที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบได้ อันนี้เป็นการกระทำตามพรบเนาะ แล้วก็ ในกรณีของตามมาตรา 54 นะคะ อำนาจของพนักงานเจ้าหน้าที่เมื่อพบกระทำความผิดเนาะ ทางเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ พนักงานเจ้าหน้าที่จะสามารถยึดหรืออายัดเอกสารหลักฐานทรัพย์สินแล้วก็หรือของใช้เพื่อเป็นพยานหลักฐานได้นะคะ ทีนี้ก็ถ้าในกรณีที่เราลงไป สวช.ลงไปนะคะจะลงไปด้วยกัน 2 รูปแบบนะคะ 1 อาจจะลงไปในตามที่ สถานพยาบาลคลินิกหรือเอกชน เปิดให้บริการตามที่ขอเอาไว้ หรือ ลงไปนอกเวลาที่ท่านปฏิบัติงาน แต่สวช.จะมีหนังสือแจ้งให้ท่านทราบทุกครั้งนะคะ ว่าเราจะเข้าไปในวันเวลาเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไปตามพรบเนาะ ทีนี้ในกรณีที่สปช.ตรวจสอบพบและไม่ถูกต้องนะคะในการเรียกเก็บนะคะไม่ว่าจะ พิสูจน์ว่าการเบิกจ่ายนั้นเป็นเท็จเนาะไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข วิธีการนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน5ขั้นตอนนะคะ5ขั้นนะคะในการที่จะดำเนินการกับ หน่วยนั้นๆนะคะคือ1แรกสุดก็คืออันนี้เป็นเหมือนกับโทษ น้อยที่สุดแล้วก็คือการเรียกคืน นะคะเรียกคือให้หน่วยบริการเนี่ยทบทวนว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ย ไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ2คือระงับหรือว่าชะลอการจ่ายเนาะแล้วก็3คือการร้องทุกข์กล่าวโทษ มีการดำเนินการทางคดีอาญากับผู้กระทำความผิดแล้วก็4คือแจ้งสภาวิชาชีพที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็5พิจารณาหน่วยงานนั้นกระทำความผิดตาม สัญญาการให้บริการสาธารณสุขหรือไม่ ที่จะพูดต่อไปนี้นะคะเป็นประเด็นที่ทางสปช.พบนะคะแล้วก็ทั้งใน ประเด็นของการที่ลงตรวจสอบหรือว่ามีการมอนิเตอร์เนาะ ก็จะขอพูดเนาะเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจว่าการดำเนินงานที่ถูกต้องเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในกรณีที่การให้บริการอย่าลืมต้องจำไว้ว่าตอนแรกที่ท่านลง ขึ้นทะเบียนกับสปช.ไว้เนาะท่านก็จะยื่นสพ7สพ19ขย5เนาะเพื่อจะบอกว่าท่านมีผู้ให้บริการเป็นใครบ้างนะคะแล้วรวมถึงกระทั่งว่าจะเปิดให้บริการวันเวลาเท่าไหร่นะถ้าในกรณีที่ท่านดำเนินการไปสักระยะหนึ่งแล้วแล้วพบว่าจะต้องมีความจำเป็นที่จะเพิ่ม วันเวลาการให้บริการนะคะเพิ่มผู้ประกอบ วิชาชีพเพิ่มเติมมาในกรณีแบบนี้นะคะ ถ้าท่านทำแล้วเนาะท่านไปยื่นที่สสจ.เนาะเสร็จแล้วเนี่ยท่านยังไม่สามารถให้บริการได้ตามวันเวลาที่ท่านขอตามที่สสจ.อนุญาตเลยนะคะท่านต้องทำหนังสือมาที่สปช.เขตเนาะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรและที่สำคัญนะคะท่านต้องไปบันทึกใน CPP ให้เป็นปัจจุบันด้วยเนื่องจากว่า จะเห็นว่าตอนนี้ค่ะแต่ละคนนะคะที่นำเสนอไปจะบอก ceiling ของการให้บริการการจัดบริการเนาะว่าแต่ละประเภทแต่ละหน่วยบริการเนี่ยจะสามารถให้บริการอะไรเท่าไรได้บ้างการที่ท่านไปบันทึกใน CPP จะทำให้เห็นศักยภาพของท่านว่าณปัจจุบันเนี้ยท่านมีศักยภาพแค่ไหนได้บ้างนะคะมันจะเป็นข้อมูลที่จะมายืนยันกับท่านว่า เช่นกรณีของ แพทย์แผนไทยที่บอกว่า20คนเนาะต่อ1วันทีนี้ตอนนี้เรายังบอกว่าการจำกัดเนี่ยเป็นตาม หน่วยบริการต่อหน่วยบริการ ยังไม่ได้บอกว่าเป็นต่อ1ผู้ประกอบวิชาชีพเนาะเพราะฉะนั้นการลงที่ CPP ไว้แล้วเรามาตรวจสอบแล้วจริงๆแล้วเนี่ย หน่วยบริการเนี้ย สามารถให้บริการได้ตามที่ท่านให้บริการเกินจากที่ ceiling เอาไว้สปช.ก็จะได้ปลดล็อกให้ท่านได้นะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเนาะในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเมื่อท่านส่งเอกสารมาที่สปช.นะคะสปช.จะมีหนังสือตอบกลับไปเนาะเรื่องของการลงนามบันทึกข้อตกลงเพิ่มเติม สัญญาใน บริการสาธารณสุขนะคะ แล้วก็จะมีบันทึกข้อตกลงแก้ไขเพิ่มเติมไปให้อันนี้จะให้สังเกตว่าตอนที่ท่านขึ้นทะเบียนกับสปช.เนาะท่านจะยื่นตามสพ7ว่าเป็นเริ่มดำเนินการได้เมื่อวันที่เท่าไหร่อย่างเช่นคลินิกนี้นะคะ ตามสพ7เดิมคือเริ่มดำเนินการตามวันเวลาที่กำหนดนั้นคือ19สิงหาคมเนาะพอมีการขยายมานะสปช.จะมีการทำข้อตกลงแก้ไขเพิ่มเติมใหม่ ว่า หน่วยบริการหรือว่าคลินิกนี้เพิ่ม มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อวันที่8เมษายนเนาะพอวันที่8เมษายนแต่ว่าคลินิกยังไม่ได้ส่งเอกสารมาให้เราทันทีนะท่านยังไม่สามารถดำเนินการได้พอมาที่สปช.นะคะจะให้สังเกตนะคะว่า ในบันทึกข้อตกลงแก้ไขนะคะข้อความที่ตกลงแก้ไขนี้มีผลตั้งแต่วันที่19พฤษภาคมนั่นหมายถึงว่า วันที่ท่านส่งหนังสือและสปช.ปั๊มตาประทับว่าได้รับหนังสือแล้วนะคะท่านจึงจะสามารถดำเนินการ ให้บริการได้โดยสปช.จะมีหนังสือตอบกลับไปแบบนี้ค่ะว่าท่านให้ลงนาม ตั้งแต่เมื่อไรเนาะอันนี้มันย้อนหลังได้ถึงวันที่19พฤษภาแต่ไม่สามารถทำได้ตั้งแต่8เมษาเนาะทีนี้อ้าวแล้วสปช.จะรู้ได้ยังไงล่ะมันก็จะมีการที่ ceiling อะค่ะถ้า ceiling อย่างนี้ไปเนาะว่าแล้วท่านให้บริการเกินเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่9ถึง18พฤษภาถ้าท่านให้บริการเกินมากกว่าที่เรากำหนดท่านจะไม่มีข้อไหนที่จะมาอิงกับทางสปช.ได้ว่าเนาะ เกินที่กำหนดแล้วเนี่ยสปช.อาจจะเป็นการระงับการจ่ายโดยไม่จ่ายในที่เกินนั้นไปเลยนะคะ ในเรื่องของการให้บริการนะคะต้องเป็นการให้บริการณหน่วยที่ตั้งเท่านั้นนะคะยกเว้นของ Lab Anywhere IMC แล้วก็แพทย์แผนไทยเนาะที่เป็นตามประกาศนะคะซึ่งจะให้ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถรับบริการที่สถานพยาบาลได้นะคะจะไม่ได้เป็นกรณีทุกคนเนาะเป็นการพิจารณาเฉพาะกรณีไปนะคะ ที่สำคัญนะคะ เวลาผู้ป่วยมาละผู้รับบริการมารับบริการที่คลินิกหรือร้านยาเนี่ยเราต้องตรวจสอบสิทธิ์ให้แน่นอนก่อนนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลกับผู้รับบริการว่าท่านมีสิทธิ์อะไรบ้างนะคะแล้วก็ต้องยืนยันเข้ารับบริการด้วยบัตรประชาชนของผู้รับบริการทุกครั้งนะยกเว้นกรณีที่เด็กต่ำกว่า7ปีเนาะท่านต้องนำสูติบัตรแล้วก็บัตรประชาชนของผู้ปกครองไปยื่นนะคะแล้วก็ปิดสิทธิ์ทุกครั้งนะคะ ที่สำคัญนะคะ ทำไมจะต้องพูดประเด็นนี้ เนื่องจากว่ามีข้อร้องเรียนมาค่อนข้างเยอะนะคะเรื่องของการนำบัตรประชาชนของผู้อื่นมายืนยันตัวตนการเข้ารับบริการ ไม่ว่าจะเป็นการฝากรับยา หรือกรณีที่อ้างว่า ค่าใช้จ่ายเกินกว่าที่สปสช.กำหนดให้ไปหาบัตรประชาชนคนที่มาด้วย หรือว่าคนที่รู้จักที่เป็นสิทธิบัตรทองเอามายื่นเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแบบนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ผิดพรบหลายอย่างเลยเนาะไม่ได้เป็นแค่ผิดตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขของสปสช.นะคะ ที่สำคัญเมื่อท่านเข้ามารับบริขึ้นทะเบียนกับสปสช.ท่านต้องรู้อยู่แล้วว่าแต่ละคลินิกเรามีแนวทางหลักเกณฑ์ค่าใช้จ่ายเท่าไรต่อการบริการต่อครั้ง แล้วก็ทราบเนาะแล้วก็ต้องทราบว่ากรณีของบัตรทองจะไม่สามารถเรียกเก็บเพิ่มได้นะคะเนาะเราก็จะเวลาลงไปจะมีข้ออ้างว่ามันเกินนะ นู่นนี่นั่นก็ขอเก็บเกินแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะเราถือว่าเป็นข้อตกลงร่วมกันตั้งแต่แรกแล้วเนาะท่านต้องไปอ่าน สัญญานะตามที่คุณธนกรบอกตั้งแต่เช้านะคะว่าสัญญามีความจำเป็นท่านต้องอ่านให้ครบทุกหน้าทุกแถวนะคะ ไม่สามารถเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมจากผู้ที่มารับบริการตามโครงการของแต่ละคลินิกได้นะคะ การบันทึกข้อมูลการเบิกจ่ายต้องเป็นการบันทึกข้อมูลตามการรับบริการจริงเท่านั้นนะคะ เช่น เราลงไปพื้นที่เนาะตรวจสอบพบว่า วันคลินิกพยาบาล ในเวชระเบียนบันทึกว่าวันนี้มารับบริการล้างตา แต่ไปเบิกใน e-claim เป็นเรื่องของการทำแผล นะคะ หรือ ลักษณะของแผล อาจจะเป็นแค่เป็นแผลแห้ง แต่ไปเบิกเป็นเรื่องของแผลเปิดกว้างนะ อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เนาะเวลา ทำอะไรก็แล้วแต่ในเวชระเบียนกับการเบิกจ่ายเนี่ยต้องเป็นไปตามสอดคล้องกันนะคะ เรื่องของเวชระเบียนมีความสำคัญนะคะ เพราะเวชระเบียนจะเป็นเอกสารหลักฐานในการที่สปช.จะตรวจสอบนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่มารับบริการที่เราต้องมีเวชระเบียน ทุกคนและทุกครั้งของ visit ที่เข้ามารับบริการ อันนี้จะเป็นความพร้อมเพื่อรองรับในการตรวจสอบนะคะ เน้นย้ำในคลินิกพยาบาลนะคะ คลินิกพยาบาลในประกาศของสปสช.เนี่ยประกาศไว้เลยว่าให้ใช้ตามแบบบันทึกตามสภาการพยาบาล เพราะฉะนั้นท่านต้องไปดูว่าสภาการพยาบาลมีแบบบันทึกอะไรบ้างนะคะ มีตั้งแต่เรื่องของเวชระเบียน การมารับการรักษาในแต่ละครั้ง แบบบันทึกของแผลเนาะ ต้องไปดูนะ แล้วก็ใช้ตามแบบบันทึกนั้น มีคำถามอีกว่า เอ๊ะ เราจะย่อขนาดได้ไหม เนื่องจากว่าตามสภาเนี่ยมันเป็นขนาด A4 เลย เราย่อเป็น A5 ได้ไหม ย่อได้ แต่สาระสำคัญของ แบบนั้นต้องไม่ลดทอนไปนะคะ กรณีของคลินิกพยาบาล เราจะจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการตรวจรักษาการจ่ายยานะคะที่ 150 บาท กรณีที่นัดมา follow up มาตรวจ วัดความดันโลหิตโดยที่ไม่มียา อันนี้ส่งเคลมไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราจะต่างจากของคลินิกเวชกรรมที่เขาเป็นมีเรื่องของค่าปรึกษาเนาะ ของพยาบาลจะเป็นแค่เรื่องของการตรวจรักษา ซึ่งจะต้องมีการจ่ายยาเท่านั้นนะคะ เช่นเดียวกันในคลินิกพยาบาลการทำแผล ต้องลงรายละเอียดลักษณะแผลให้ชัดเจนนะคะ ว่าแผลเนี้ย ได้รับการส่งต่อมาจากไหน ลักษณะแผลเป็นอย่างไร ขนาดแผลนะคะ พร้อมลงรูปในโปรแกรม eClaim ทุกครั้งนะคะ อันนี้เพื่อจะดู ลักษณะว่าการเบิกของแผลนั้นสอดคล้องกับการจ่ายหรือไม่เนาะ ของพยาบาลจะมีลักษณะการเบิกของแผล3แบบนะคะ คือขนาดเล็กขนาด พูดทั่วๆไปเนาะ ขนาดเล็กกลางใหญ่ เพราะฉะนั้น ลักษณะของบาดแผลเนี่ยจำเป็นจะต้องลงให้ ถูกต้องนะคะ ที่สำคัญเรื่องการลงนามของผู้ให้บริการและผู้รับบริการต้องมีการลงนามด้วยทุกครั้งนะคะ จะ ตามที่ท่านเภสัชอนุสรณ์พูดตั้งแต่เมื่อเช้าเนาะว่า อันนี้มันอยู่ในพรบสถานพยาบาลเลยนะคะ ว่าจะต้องมีการลงนามของผู้ให้บริการเนาะ แต่ในคลินิกพยาบาลตามประกาศของสภาต้องลงบันทึกของผู้รับบริการด้วย เพราะฉะนั้นของพยาบาลต้องลงทั้งสองทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ และไม่เป็นการพิมพ์ที่เวชระเบียนเอาไว้ก่อนนะว่าชื่อพว พวกอย่างเงี้ยนะคะ พยาบาลวิชาชีพกไก่อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีการเซ็นอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าบางแห่งมีพยาบาลหรือผู้ประกอบวิชาชีพหลายท่าน เนาะ เราไม่รู้ว่าวันนั้น มีท่านใดมาให้บริการนะคะ การปรับรูปแบบเวชระเบียนนะคะให้เป็นไปตามที่สภาวิชาชีพกำหนดไม่ปรับลดเนื้อหาที่เป็นสาระสำคัญเนาะอันนี้ก็มีทั้งของตอนนี้ก็จะมีตามของสภาการพยาบาลแล้วก็สภา วิชาชีพของแพทย์แผนไทยเนาะที่มีการกำหนด เรื่องของเวชระเบียนนะคะ บันทึกให้ถูกต้องครบถ้วนรวมทั้งเบอร์โทรเนาะ เท่าที่ทราบเนี่ยเมื่อท่านตอนท่านไปยื่นขอขึ้นทะเบียนเป็นสถานพยาบาลเนี่ยก็จะมีการกำหนดอยู่แล้วเนาะว่าเวชระเบียนจะต้องเป็นอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นท่านทำให้มันถูกต้องครบถ้วนแล้วก็ ไปขอยังไงก็ให้มันทำอย่างนั้นให้ตลอดนะคะ กรณีที่เป็นโปรแกรม AMED ปัจจุบัน AMED จะไว้สำหรับเรื่องการเบิกจ่ายชดเชยนะคะยังไม่ถือว่าเป็นเวชระเบียนเนาะเพราะฉะนั้นท่านต้องมีเวชระเบียนที่เป็นของท่านเองนะคะ AMED เราเอาไว้การส่งเบิกเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ว่าจะให้สามารถเป็นเวชระเบียนได้จะได้ไม่ต้องมีโปรแกรมหลายทางนะคะ เรื่องการบันทึกข้อมูลการตรวจรักษา ต้องโดยผู้ประกอบวิชาชีพเท่านั้นนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราได้ยินแล้วเนาะว่า เรื่องของการตรวจรักษาเนี่ยต้องเป็นไปตามพรบของสถานพยาบาลด้วยที่ต้องนำมากล่าวณที่ตอนนี้ก็คือว่าการลงพื้นที่ค่ะเราจะเห็นว่าการลงบันทึกในเวชระเบียนลายมือหลากหลายมาก ทั้งผู้ช่วย นะคะแล้วบางทีเนี่ยก็คือลายมือผู้ช่วยทั้งฉบับเลยนะผู้ช่วยมี3คนก็3ลายมือนะส่วนของผู้ประกอบวิชาชีพถามว่าท่านเขียนในตรงไหนตอบไม่ได้อันนี้ก็น่าสงสัยเนาะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ใครเป็นคนตรวจใครเป็นคนบันทึกกันแน่นะคะเพราะฉะนั้นคือต้องเน้นย้ำเนาะไม่ใช่ว่าเป็นแค่ของสปช.ไปดูเนาะแต่อันนี้มันเป็นตามพรบสถานพยาบาลเลยนะคะว่าการบันทึกในเวชระเบียนต้องเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเท่านั้นในส่วนของการตรวจรักษาการจ่ายยานะคะ การจะรักษาการจ่ายยาก็ควรที่จะเป็นจำนวนที่เหมาะสมให้ครบตามขนาดเป็นตามมาตรฐานวิชาชีพเนาะบางทีท่านก็เน้นในเรื่องของค่าใช้จ่ายโดยที่อาจจะละเลยเรื่องของมาตรฐานเช่น ให้อะม็อกซี่500มิลลิกรัม1คูณ2นะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ถ้าตามมาตรฐานก็ไม่น่าจะใช่เนาะเภสัชเนาะ ผู้ใหญ่อะม็อกซี่500มิลลิกรัม1คูณ2มิลลิกรัม10เม็ด ใช่ไหมจริงๆต้องเป็นอย่างน้อยต้องเป็นอะม็อกซี่2คูณ2ใช่ไหมคะอันนี้ค่ะเราต้องดูเนาะบางทีเราอย่าไปดูเรื่องของเอ๊ะมันคุ้มไหมไม่คุ้มไหมโดยไม่ดูตามมาตรฐานวิชาชีพนะ กรณีที่ผู้ดำเนินการสถานพยาบาลหรือผู้ประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาลที่มีมากกว่า1คนนะคะ ขอให้จัดทำตารางเวรเอาไว้นะคะเพื่อรองรับการตรวจสอบเนื่องจากว่าเราพบว่าบางที่เนาะ มีผู้ประกอบวิชาชีพหลายท่าน แล้วในเวชระเบียนก็ไม่มีลายเซ็น นะคะ ตอบไม่ได้เลยว่าวันนั้นเป็นผู้ใดให้บริการรวมถึงเมื่อมีข้อร้องเรียนขึ้นมานะคะ ผู้ร้องเรียนแจ้งว่า ไปรับบริการกับคุณหมอผู้หญิงแต่ เมื่อเราไปดู สัญญาครั้งแรกผู้ดำเนินการ สถานพยาบาลเป็นผู้ชาย แบบนี้ค่ะเนาะมันจะได้เอามาอ้างอิงกันเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อันเนี้ยถ้าว่าหนึ่งไม่ได้ไปขอเพิ่ม กับทางสสจ.แล้วมาให้บริการด้วยมันผิดหลายทางเลยเนาะทั้งตามพรบสถานพยาบาลแล้วก็ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขของสปช.ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการอุทธรณ์นะงานออดิตได้พูดไปแล้วนะคะว่าอุทธรณ์เนี่ยเรามีการอุทธรณ์ในช่องทางไหนบ้างซึ่งการอุทธรณ์เป็นความรับผิดชอบอันนี้ต้องบอกเลยนะเป็นความรับผิดชอบของคลินิกนะคะ เพราะฉะนั้นคลินิกต้องไปตรวจสอบทุกวันเนาะในโปรแกรมเขาจะมีการประมวลผลแล้วก็แจ้งนะคะว่าวันนี้มี ใน SIMRATE ใน eClaim เนาะ ช่วงบ่าย 3ของทุกวันเนี่ยไปตรวจสอบเลยว่าเราติด D001 ไหมคือติดตาม OSR ไหมหรือว่าติดมีข้อประเด็นอะไรเราก็ต้องแก้ไขนะคะต้องอุทธรณ์ในนั้นให้เรียบร้อยถ้าผ่านช่วงระยะเวลาไปแล้วแล้วท่านบอกว่าเอ้าไม่ได้ดูวันนี้มันจะทำให้ท่านไม่ได้รับการจ่ายชดเชยตั้งแต่แรกเลยนะ ท่านไม่ได้อุทธรณ์ท่านก็ไม่ได้รับการชดเชยเลยนะคะอุทธรณ์ผิดถูกยังไงมันก็ยังมาตรวจสอบแล้วก็แก้ไขกันได้แต่ถ้าท่านไม่ทำอะไรเลยคือมันจบไปเลยเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว เป็นความรับผิดชอบของคลินิกที่ต้องไปตรวจสอบนะคะ กรณีที่ขอหยุดบริการด้วยเหตุจำเป็นนะหรือมีการเปลี่ยนแปลงประกอบกิจการของสถานพยาบาลเช่นการย้ายสถานที่เมื่อสักครู่ก็ได้รับฟังไปแล้วนะคะว่ากรณีย้ายสถานที่หรือมีการต่อเติมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะต้องไปขอทางสสจ.อนุมัติ ในช่วงระยะเวลา ระหว่างนั้นที่ท่านไม่ได้ให้บริการนะคะท่านต้องทำหนังสือแจ้งสปสช.เพื่อขอหยุดการให้บริการชั่วคราวนะคะอันนี้เป็นไปตามสัญญา ที่เราทำกันตั้งแต่แรกนะคะ ถ้าท่านไม่ทำหนังสือแจ้งมาแล้วก็ทางประชาชนเข้าไปรับบริการแล้วบอกว่าไม่ได้รับบริการเนื่องจากสาเหตุ อะไรก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าเขาไปตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าท่านหยุดให้บริการโดยไม่แจ้งอันนี้ก็ ผิดตามเงื่อนไขตามสัญญานะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนาะบอกแล้วว่าต้องอ่านสัญญาให้ดีๆนะว่าสัญญาเรามีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้สุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากว่าการให้บริการค่ะเราต้องให้บริการตามมาตรฐานวิชาชีพเนาะตามประกาศของสปช.หรือว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยค่ะท่านก็จะ จะเดินไปผิดอะเนาะเราไม่อยาก เวลาลงตรวจสอบอะเราไม่อยากให้ ต้องไปเรียกเงินคืนต้องไปชะลอจ่ายต้องไปอะไรเนาะคือเราอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยทำให้มันถูกต้องณปัจจุบันที่เราลงตรวจเยี่ยมนะคะตั้งแต่1ตุลาคมถึง2กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยเราลงตรวจเยี่ยมไปทั้งหมดแล้ว25แห่งทุกคลินิกนะคะทุกประเภทของคลินิกของร้านยาเนาะตอนนี้เราเรียกเงินคืนไป12แห่งนะคะแล้วก็ชะลอจ่ายไป4แห่ง ตอนนี้ก็คือ2แห่งเนี่ยยกเลิกชะลอจ่ายไปแล้วเนื่องจากเคลียร์ตัวเองไปได้แล้วเนาะแต่ยังมีอีก2แห่งที่ยังชะลอจ่ายอยู่นะคะ แล้วก็มีการเข้าสู่กระบวนการของ post audit การ post audit เนี่ยเราถ้าแห่งไหนอาจจะ ดูแล้วไม่ได้ผิดปกติมากนักนะคะก็จะมีการเรียกตรวจเวชระเบียน เลนส์เรากว้างมากเลยนะคะตอนนี้เราเรียกตรวจ อยู่ระหว่าง 5% ถึง 100% ของ visit นะคะตั้งแต่เริ่มเปิดบริการมาเนาะถ้าสมมติว่าท่านตั้งแต่เริ่มเปิดบริการมาจนถึงปัจจุบันท่านมี ผู้มารับบริการที่ 5,000 คนเนาะ 5% ก็เท่าไหร่คะ 5% 250 แต่ว่านี่250 คนแต่ว่า visit เนี่ยมันอาจจะเป็นพันเลยก็ได้เนาะท่านก็ต้องส่งเข้ามานะคะแล้วก็มันจะไปเรื่องของกระบวนการจ่ายอะไรเนี่ยมันจะยาวเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะตอนนี้เข้าสู่กระบวนการของ post audit แล้ว10แห่งนะคะเรียบร้อยไปแล้วที่ ไปที่8แห่งนะคะ เรียบร้อยนะคะคำว่าเรียบร้อยคือตรวจเสร็จแล้วเรียบร้อย3แห่งนะคะกำลังส่งหนังสือแจ้งแล้วก็เข้าสู่เรื่องของถ้าจะมีการอุทธรณ์นะคะแล้วก็กำลังตรวจอีก1แห่งแล้วก็ตอนนี้เรียกเวชระเบียนมาแล้วแล้วก็กำลังรอตรวจอีก4แห่งนะคะแล้วก็ มีอีก1แห่งที่จะนำเข้าสู่คณะกรรมการส่วนกลางนะคะ อยากให้พวกเราค่ะยึด3คำนี้ไว้นะคะคือซื่อตรงโปร่งใสแล้วก็มีมาตรฐานถ้าท่านยึดตามนี้ค่ะท่านไม่ต้องกลัวไม่ว่าจะเป็นสปสช.หรือว่างานคบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรท่านได้เนาะขอให้ยึดตามนี้เอาไว้นะคะทางสปสช.ก็จะมีการนำเสนอประมาณนี้